สวัสดีครับผมอันนี้สุครับ คลิปนี้นะครับ MU-X Ultimate เครื่อง สองจุดสอง หนึ่ง คันครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูนะ ทั่วไปทั้งหมดเลยนะครับ รอบคันภายนอกภายในนะครับออปชั่นตอนนี้ได้มาสดๆจากโรงงานเลยครับ ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยทุกท่าน เดี๋ยวผมพาไปชมนะฮะคันนี้ว่ารายละเอียดเป็นยังไงนะครับ หลายๆท่านยังไม่ได้ชมนะครับสำหรับ MU-X Ultimate รุ่นนี้นะครับ ผมพาไปดูคลิปนี้นะฮะเต็มๆนะครับ ว่ารายละเอียดทั้งคันมีอะไรกันบ้างนะครับ ไปเลยฮะ โอเคมาฮะทุกท่าน Ultimate เครื่อง สองจุดสอง นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นสีเงินโบฮีเมียนนะครับ แต่ถ้าเลือกเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ราคาจะอัพเพิ่มไปอีก สามหมื่นห้าพัน บาท เป็น หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ทุกท่าน แต่ว่าสีเนี่ยมีให้เลือก หก สีนะทุกท่านสำหรับ Ultimate นะครับ สองจุดสอง หรือ สามจุดศูนย์ มีให้เลือก หก สีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้สีเงินโบฮีเมียน มีให้เลือกเป็นสีขาวมุกอีกนะครับ มีให้เลือกเป็นสีเทาไอเกอร์อีกหนึ่งสี แล้วมีให้เลือกเป็นสีเงินไอซ์เบิร์กคือสีเทาเข้มหนึ่งสี แล้วก็สีดำบาวเลียนไมก้าครับ และสี แดงเอทนานะครับ อีกหนึ่งสีนะครับ มีให้เลือกแล้วนะครับสำหรับ หก สีนี้ก็มีให้เลือกอยู่ในรุ่นปกติอยู่แล้วล่ะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Elegant หรือว่า Ultimate มีให้เลือกทั้งหมด หก สีนะครับสำหรับคันนี้คือเจ้า Ultimate เครื่อง สองจุดสอง นี่คือรุ่นจริงๆเขานะครับ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ผมพามาดูรอบคันและออปชั่นภายในนะครับ ว่ามีอะไรบ้างในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ นี่ฮะกระจังหน้านะครับ ที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่ของ สองพันยี่สิบห้า จะเป็นกระจังหน้าแบบ Dynamic Grille นะครับ Dynamic Grille ก็คือกระจังหน้าที่เป็นแบบสี Magnetite แบบนี้หรือ Magnetic นั่นแหละเป็นสีเงิน ซึ่งเป็นสีเงินแบบเนื้อเหล็กนะครับ ก็จะเป็นสีเงินเด่นขึ้นมาเป็นสองชั้นแบบนี้ แล้วก็มีตะแกรง นะฮะด้านในนะฮะซึ่งเป็นตะแกรงที่เป็น Dynamic นะฮะ Dynamic Grille นะฮะ อ่ะก็จะเป็นตะแกรงแบบนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ ด้านหน้าจะเป็นรูปทรงสเกิร์ตหน้าหรือกันชนหน้าแบบ fighter jet นะครับ มาตามรุ่นแบบนี้เลยนะฮะ air curtain ยังอยู่นะ เป็นแบบปกติอยู่แล้วมีทั้งสองฝั่งบริเวณขอบไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกมีเป็น แอล อี ดี มาให้มีเซ็นเซอร์มาให้ด้านหน้า สี่ จุดนะครับ ตรงกระจังหน้า สอง จุด แล้วก็ตรง แผงไฟตัดหมอกนะครับ ข้างละ หนึ่ง จุดนะครับ อันนี้เป็นเซ็นเซอร์กะระยะนะครับ fighter jet ด้านหน้าก็จะใส่มา สอง สีแบบนี้เป็นสีดำแล้วก็สีเงินนะตัดมาให้นะครับ โลโก้ด้านหน้าเหมือนเดิมที่เราเคยเห็นตามรุ่นกันอยู่แล้ว ISUZU ด้านบนตัวเล็กนะครับอ่ะโอเค มาที่ไฟหน้า ไฟหน้ามีระบบ automatic high beam มาให้ด้วยปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ เลือกได้เลยเปิด auto ได้นะครับ เปิด auto ได้เซ็นเซอร์รับแสงแล้ว เปิดทำงานหรือปิดทำงานไฟ เป็นอัตโนมัติได้และปรับสูงต่ำได้เป็นอัตโนมัติก็ได้ หรือเราเรียกว่าเป็น Automatic High Beam นั่นเอง มาในรุ่นเกรดตัวท็อป Ultimate หรือในรุ่น อาร์ เอส ที่เป็นเกรดพิเศษนะครับ ซึ่งต่อยอดไปจากรุ่น Ultimate อีกหนึ่งอีกหนึ่งรุ่นนะฮะอ่ะโอเค แล้วคราวนี้มาที่ส่วนของ ล้อนะฮะล้อของ Ultimate เนี่ยใส่เป็นลายแบบลักษณะคือเป็น two-tone แบบนี้มาให้นะ ซึ่งเขาจะต่างจากล้อที่เป็น Active Elegant แล้วก็ อาร์ เอส นะฮะซึ่งมันจะมีลวดลายที่มันแตกต่างกันไป แต่ล้อ รุ่นนี้ Ultimate ก็คือเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะใส่ยางก็ สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็เป็น Bridgestone Dueler เอช ที เป็นยาง Highway Terrain แบบนี้ นะครับ นี่คือยาง ขนาด ยี่สิบ แม็กขนาด ยี่สิบ นะครับ ไปดูด้านข้างตัวรถกันก่อนนะครับ บันไดข้างมีมาให้ตามปกติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีกระจกมองข้าง two-tone มีไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้ มือเปิดประตูที่เป็นสีเดียวกับตัวรถขอบประตูหรือขอบกระจกบริเวณด้านข้างก็จะเป็นสีเงินมาให้แบบนี้นะครับ นะก็ไล่ไปจนถึงด้านหลังเลยนะครับ ไล่ไปจนถึงด้านหลังก็จะเป็นขอบกระจกโครเมียม ซึ่งในรุ่นที่มีโครเมียมก็จะมีแค่ Elegant กับ Ultimate คันเนี้ยนะครับในรุ่นของ MU-X ซึ่ง อาร์ เอส ก็จะเป็นสีดำนะครับ ก็จะมีจุดต่างจุดต่างจาก อาร์ เอส เยอะมาก เยอะมากเหมือนกัน แต่ด้วยระบบความปลอดภัยคันนี้นะฮะได้มาใกล้เคียงรุ่น อาร์ เอส เลยนะทุกท่านนะครับ ได้มาใกล้เคียงกันเลย แต่เพียงแค่ว่าเขาขาดเรื่องของระบบ สามหกศูนย์ หรือกล้อง สามหกศูนย์ นั่นเองนะครับ นี่คือ Ultimate ปี สองพันยี่สิบห้า เดี๋ยวผมพาชมรอบคันให้หมดก่อนนะครับอ่ะกระจกมองข้างตัวนี้ปรับพับ เป็นไฟฟ้า ปรับเลนเป็นไฟฟ้า แล้วมี blind spot มาให้นะครับ คือการตรวจจับนะมุมอับสายตาเวลาที่เราขับรถอยู่ในในลักษณะ ในเลน แต่ว่ามีรถแซงขึ้นมาแล้วอยู่ในมุมอับสายตาเราจะมีการ กระพริบของไฟ blind spot โชว์ขึ้นมาให้นะฮะเพื่อให้เรา มีความปลอดภัยในการขับขี่แล้วก็ เกิดความปลอดภัยในการร่วมถนนกับผู้ใช้รถท่านอื่นด้วยนะครับ มันจะได้มองเห็นชัดปรากฏชัดนะครับ แล้วก็มีฝาท้ายที่มี ambient light นะครับ ambient light คือมีคาดเอวมาแบบนี้อยู่แล้วจากโรงงานนะครับ อันนี้คือคือไม่ไม่ได้ต่างจากรุ่นอื่นนะครับ ก็จะมีมาแบบนี้นะครับ ไฟท้ายเหมือนกันนะครับโลโก้ MU-X นะฮะเหมือนกันแต่ด้านขวาฝาท้ายด้านขวาไม่มีโลโก้บอกรุ่นอยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่มันต่างเนี่ยถ้าเรามองจุดหลักๆก็คือด้านข้างที่เป็น diffuser ด้านหลังนะครับ diffuser แต่ละรุ่นจะมีความต่าง diffuser ในตัวรุ่น Ultimate เนี่ยจะเป็นรูปทรง คล้ายกันนั่นแหละ แต่ว่าสีของ diffuser มันจะต่างออกไป อย่างตัวนี้จะเป็นดำเงานะครับ diffuser ของ Ultimate จะเป็นดำเงา และมีเซ็นเซอร์ด้านหลังตรงนี้ สี่จุด และเพิ่มอีก สอง จุดมาเป็น step sensor ในระบบฝาท้ายนะฮะในระบบฝาท้ายที่เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับ ที่เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้า นะ ในระยะการทำงานของของเซ็นเซอร์การเปิดปิดฝาท้ายนะครับก็จะมีตั้งไว้ให้ท่านไหนอยากจะเปิดใช้งานเปิดได้ปิดระบบก็ปิดได้เหมือนกันนะครับ อ่าไฟฝาท้ายแบบไฟฟ้าไม่ใช่แบบเป็น kick sensor นะเป็นการเดินเข้าหาตัวรถนะครับแล้วก็เดินออกภายในระยะที่กำหนดนะครับก็จะมีการเปิดปิดของตัวฝาท้ายนะครับ เปิดไว้ให้ทำไว้ให้นะครับเป็นอัตโนมัตินะฮะหลายๆท่านคงได้เล่นแล้วหลายๆท่านคงได้เห็นคลิปวิดีโอการทำงานของฝาท้ายแล้วนะครับ อ่า ใช้เซ็นเซอร์สั่งงานนะคือการเปิดฝาท้ายเนี่ยมันจะมีทั้งเปิดด้วยรีโมทเปิดทั้งบริเวณปุ่มคอนโซลเปิดทั้งบริเวณปุ่มที่เป็นฝาท้ายเปิดทั้งบริเวณที่เป็น step sensor นะครับก็มีให้เปิด สี่จุดสี่ตำแหน่งนะครับเสาอากาศนะฮะในรุ่นนี้หรือว่าตั้งแต่ เออแกนขึ้นมานะฮะเสาอากาศเป็น shark fin ละดูอยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลังเรียบร้อยผมพาไปดูอีกรอบนะฮะอยู่ด้านหลังละ นี่ครับเป็น shark fin ที่อยู่ด้านหลัง นะครับ ติดกับตัวสปอยเลอร์นะฮะ ด้านหลังเลยใกล้ๆกันไม่ใช่ไม่ใช่ชิ้นเดียวหรือติดกับตัวสปอยเลอร์อยู่ใกล้ๆกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดฝาท้ายสิ อ่ะโอเค อ่ะผมสั่งหยุดก่อนนะครับพื้นที่ใช้สอยถ้าเราเปิดฝาท้ายแล้ว เพดานเรามันเตี้ยเกินไปเราสั่งเบรกได้เรากดปุ่มซ้ำอีกหนึ่งครั้ง นะฮะตรงบริเวณ ฝาท้ายบริเวณนี้นะครับกดแล้วหยุดนะครับกดแล้วจะหยุดทันทีนะครับเบาะที่นั่งปรับเอนได้ ตอนหน้านะฮะตอนหน้าคือตอนกลางตอนกลางและตอนท้ายเนี่ยจะปรับเอนได้อีกยี่สิบสององศานี่คือปรับเอนสุดละผมปรับเอนไว้สุดละถ้าท่านไหนอยากจะพับเรียบไปเลยอันนี้พับได้อยู่แล้วตามปกติที่เราเคยเห็นในรีวิวต่างๆนะครับปรับพับเรียบได้นะครับปรับพับเรียบได้ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งข้างสองข้างหรือว่าชั้นกลางนะครับก็แยกเป็นหกสิบ สี่สิบไปให้นะครับปรับได้ตามอัธยาศัยเลยไม่ว่าจะเป็นการวางของบรรทุกของนะฮะคนนั่งเราก็ปรับได้ตามความต้องการเลยนะฮะเรียกได้ว่าทำมาให้เป็นแบบ อเนกประสงค์เลยอะนะครับใช้ได้นะฮะใช้ได้แบบหลายลักษณะการใช้งานนะครับอ่ะผมไปข้างในเลยแล้วกันนะฮะด้านในบริเวณ เพดาน รุ่นนี้ใส่เป็นสีเทามาให้นะ นะครับใส่เป็นสีเทาแต่จะตัดครึ่งสีดำ ตรงนี้เสาเก๋งหรือด้านหลัง เสา A เสา B ตัดสีดำหมดเลยแต่เสา A ด้านหน้าเสา A ด้านหน้าจะตัดเทาตัดเทามาก่อนเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับตัดเทามาก่อนแต่เสา B เสา B แล้วก็เสา C เนี่ยด้านหลังเนี่ยจะตัดเป็นสีดำมาให้ละนะครับตัดเป็นสีดำมาให้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู โซนด้านหน้ากันก่อนนะฮะอ่ะผมปิดฝาท้ายก่อน เดี๋ยวเราปิดได้ด้วยปุ่มด้านหลังที่ตัวฝาท้ายก็ได้นะง่ายสะดวกใช้งานนะครับเลือกเป็นแบบไหนก็ได้รีโมทจะเป็นรีโมทแบบ นี่เลย นะฮะ สั่งงาน ยี่สิบ เมตรเนี่ยได้โดยการที่ล็อกปลดล็อกเปิดฝาท้ายปิดฝาท้ายแล้วก็สตาร์ทด้วยรีโมทนะฮะหรือเข้าใกล้ตัวรถไม่เกิน แปดสิบ เซนกดปุ่มนี้ได้เลย นะฮะเปิดและปิดได้เลยเนี่ยฮะ แล้วเปิด ประตูรถด้านใน soft touch และชุดเบาะ ชุดนี้หรือรุ่นนี้นะครับเป็นสีน้ำตาล น้ำตาลคือน้ำตาล Truffle Brown นะครับน้ำตาลล่าสุดเนี่ยคือ Truffle Brown นะครับนี่ฮะก็จะเป็นเบาะที่นั่งน้ำตาลเป็นเบาะที่นั่งมีระบบป้องกันการสะเทือนนะครับหรือระบบ เอ แบ็ก มาให้มีระบบที่เป็นการระบายความร้อนหรือ Cool Max นะครับมีมาให้นะครับนี่ผมยังไม่ได้แกะพลาสติกออกนะฮะ กำลังอยู่ในระหว่างตรวจนะฮะความเรียบร้อยนะฮะก่อนที่จะส่งมอบก็คือรับมาแล้วก็ตรวจสอบก่อนนะครับสีน้ำตาลเนี่ยเป็นสีน้ำตาล Truffle Brown นะครับเป็นสีน้ำตาลแบบไม่อ่อนนะก็เข้มๆหน่อยนะครับเนี่ย soft touch ด้านบนก็จะเป็นแบบว่าสีน้ำตาลอีกเหมือนกันนะครับพวงมาลัยปรับสี่ทิศทาง พวงมาลัยปรับสี่ทิศทางแล้วก็พวงมาลัยรุ่นนี้เป็นไฟฟ้าครับ นะเป็นไฟฟ้าแล้ว Ultimate เนี่ยคือไฟฟ้านะครับ อาร์ เอส ก็คือระบบพวงมาลัยไฟฟ้า นะครับมี multifunction มาให้ที่พวงมาลัยนะครับด้านซ้ายมีปุ่ม control เรื่องของ เอ ซี ซี มาให้คือ Adaptive Cruise Control นะครับมีปุ่มเรื่องของการปิดเปิดพวงมาลัยไฟฟ้าให้บริเวณที่พวงมาลัยได้เลยนะครับหน้าจอเรือนไมล์เป็น Integrated เอ็ม ไอ ดี ก็ลิงก์กับหน้าจอตัวที่เป็นเครื่องเล่น Information Display แบบนี้นะครับคือเอาง่ายๆว่าตั้งค่าได้อะเข้าไปตั้งค่าได้ตั้งค่าการใช้งานตัวรถได้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับผมไล่เรื่องของระบบคร่าวๆให้ดูก่อนนะครับว่าภายในรุ่นนี้หรือรุ่น Ultimate เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็จุดแรกเลยฮะจุดที่เปิดฝากระโปรงนะฮะจุดที่เปิดฝากระโปรงดึงสายเปิดได้ตรงนี้เลยแต่ปุ่มที่เปิดฝาถังน้ำมันไม่มีแล้วนะเป็นปั๊มอัพกดที่ตัวฝาถังได้เลยแต่ก่อนเปิดตัวฝาถังนะครับให้ปลดล็อกตัวรถก่อนนะครับถึงจะเปิดได้นะครับแล้วก็มีปุ่มแอร์หลังนะครับปุ่ม regen นะครับสำหรับการเผาไหม้แก๊สไอเสียในชุด บี บี ดี ใน Euro ไฟว์ มีทุกรุ่นนะครับแล้วก็ปุ่มเปิดฝาท้ายแบบนี้นะฮะที่ผมบอกนะครับแล้วก็ปุ่มปิด Step Sensor นะครับ Step Sensor คือไอตัวเปิดฝาท้ายข้างหลังนั่นแหละที่เป็นเซนเซอร์นะฮะ Step Sensor ที่เราจะเดินเข้าออกแล้วก็ ฝาท้ายเปิดอัตโนมัติถ้าท่านไหนไม่อยากใช้งานปิดปุ่มนี้ได้เลยฮะ ปิดปุ่มนี้ได้เลย ระบบ Step Sensor จะไม่ทำงานนะครับ เราจะใช้งานโดยการ control ปุ่มเปิดฝาท้าย หรือการเปิดด้วยรีโมทหรือการเปิดด้วยคอนโซลตัวนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะง่ายง่ายขึ้นนะครับ ง่ายขึ้นนะครับ มีระบบอัตโนมัติในเรื่องของการเปิดปิดไฟหน้านะครับ ก็เปิดตรงนี้ฮะตั้งได้เลยนะครับ บิดไปที่ auto ก็ตั้งได้เลยนะครับ มีระบบปัดน้ำฝนที่เป็นอัตโนมัตินะฮะรุ่นนี้มีมาให้ด้วยนะครับ รุ่นนี้มีมาให้นะฮะ อันนี้อัตโนมัติทั้งหมดระบบความปลอดภัยใส่มาให้ครบเลยฮะขาดเพียงแค่ สามหกศูนย์ อย่างเดียวที่จะไปเทียบกับรุ่น อาร์ เอส นะครับ แล้วก็ภายในที่เป็นสีดำในรุ่น อาร์ เอส นะครับ ก็ดูรุ่นนี้นะครับที่มีความแตกต่างจากรุ่น อาร์ เอส แต่ว่าหรูหรูดูหรูเลยฮะ ภายในสีน้ำตาลแบบนี้นะฮะ มีกระจกมองหลังที่เป็นตัดแสงอัตโนมัติ มีกล้อง เอ ดา ตรงนี้มาให้นะครับ แผงด้านบนนี่ฮะ เสา A ด้านหน้าที่ผมบอกเมื่อสักครู่ เป็นตัดเทาฮะ ตัดเทาเสาเดียว เสา B เป็นสีดำเพดานเป็นสีเทานะฮะ ก็จะตัดมาแบบนี้ แอร์ด้านหลังมีทั้งหมดนะ แต่มีอยู่บนเพดานนะ มีอยู่บนเพดานไม่ได้มีอยู่ด้านล่างนะครับ ไม่ได้มีอยู่ที่ พนัก พิงหรือวางแขนไม่มีนะครับ มีแค่บนเพดานนะครับ ก็จะมีทั้งหมดเนี่ยด้านหลังด้านกลาง สี่ จุดนะฮะสี่ช่องนะครับอ่ะโอเค ตรงนี้มีอะไรอีกแผงสวิตช์ประตู แน่นอนมีการปรับเลนไฟฟ้า ปรับพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็มี central lock นะครับ อยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ เบาะที่นั่งที่เป็นผู้ขับขี่เนี่ยปรับได้ แปด ทิศทางนะครับ ส่วนที่เป็นผู้โดยสารปรับได้ สี่ ทิศทางนะทุกท่าน ปรับได้ สี่ ทิศทางนะครับ ต่างกันนะครับ อ่ะโอเค เรามาดูตรงนี้ต่อนะครับ พวงมาลัยปรับสี่ทิศทางมี paddle shift ให้นะฮะ มี paddle shift มาให้นะครับ แล้วก็การใช้งานร่วมกับตัว Revtronic นะครับ Revtronic ก็คือเป็นเกียร์ manual ที่อยู่ในเกียร์ธรรมดานั่นเอง เป็นการเปลี่ยนแบบ Sport Shift นะครับ อ่ะนี่คือชุดเกียร์นะครับ เครื่องยนต์ MaxForce หรือ สองจุดสอง MaxForce ใส่เป็น เกียร์อัตโนมัติ แปด speed มาให้แล้วนะครับ เป็น แปด speed มาให้ ส่วนเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ ก็ยังเป็น หก speed เหมือนเดิมนะทุกท่าน คันนี้มีทั้ง ปุ่มที่เป็น Idle Stop Start อันนี้คือปุ่มปิดระบบ ปุ่มปิดเสียงเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ traction นะครับ แล้วก็ Hill Descent Control ลงทางลาดชันนะครับ นี่สั่งปิดได้นะฮะ สั่งปิดได้ ตัวนี้เปิดนะ Hill Descent Hill Descent เนี่ยเปิดนะฮะ เปิดตัวนี้เป็นปุ่มเปิด ตัวนี้เป็นปุ่มปิด ปุ่มปิด traction นะครับ ระบบป้องกันการลื่นไถล ปุ่มปิด Idle Stop Start ปุ่มปิดเซ็นเซอร์ ด้านหน้าด้านหลังที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ย เรามีอยู่ทั้งหมด แปด จุดรอบคัน มีเบรกมือไฟฟ้านะครับ มี auto brake hold มาให้แล้วรุ่นนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นท็อปสุดอยู่แล้ว แต่ว่า ยังไม่ใช่รุ่นพิเศษนะยังไม่ใช่รุ่นพิเศษเหมือนกับเจ้า อาร์ เอส นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องแล้วก็เปิดแอร์ให้ทุกท่านดูนะครับเปิดแอร์นะฮะเปิดปุ่มพัดลมแบบนี้นะครับ เอ ซี ทำงานอุณหภูมิแยกสองฝั่งเป็น Dual Zone นะครับแยกซ้ายขวาได้เลยนะครับเนี่ยฮะอุณหภูมินะครับถ้าผมกดแยก Dual ตรงนี้นะครับผมจะปรับ กี่องศาก็ได้แต่อีกฝั่งจะไม่วิ่งตามนะครับตรงนี้นะครับนี่คือการแยกโซนในเรื่องของความเย็นแล้วก็มีปุ่มออโต้ให้ด้วยแบบนี้นะครับหรือว่าจะกดเป็น manual ก็กดได้เลยแบบนี้นะครับหน้าจอนะครับขนาดเก้านิ้วขนาดเก้านิ้วมีฟังก์ชันที่เป็น Android Auto Apple CarPlay นะครับใส่รุ่นนี้มาให้นะครับคือเราจะเลือกการเชื่อมต่อเป็น Android Auto Apple CarPlay เนี่ยโดยการที่เรา Connect ผ่าน Bluetooth แล้วก็ Wi-Fi ได้เลยนะครับส่วนการสะท้อนภาพหน้าจอของเครื่อง Android เราก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับเชื่อมต่อได้เลยนะฮะโดยที่ไม่ต้องใช้สาย อันนี้เครื่องรองรับให้แล้วตอบโจทย์ให้แล้วนะครับ สำหรับการตั้งค่าหน้าจอหรือว่าการตั้งค่ารถยนต์นะครับนะฮะเราเข้าไปที่ฟังก์ชันหรือรูปตัวรถยนต์เมื่อสักครู่เดี๋ยวผมกลับไปด้านหน้าก่อนนะครับ นี่เข้าตัวนี้เราสามารถที่จะดู การลาดเอียงหรือ มุมของตัวรถได้เราจอดเอียงไหมนะครับ จอดที่ลาดไหมนะครับองศาของตัวล้อตรงสีฟ้าๆเนี่ยว่าล้อมันบิดไปทางไหนซ้ายขวาหรือเราจอดตรงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะสามารถมองเห็นได้จากหน้าจอได้เลยนะครับแล้วก็การตั้งค่าเนี่ยตั้งค่าตัวรถระบบ เอ ดี เอ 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 เนี่ยมันสามารถตั้งค่าได้จากหน้าจอตรงนี้ได้หมดเลย นะครับตั้งค่าการออกนอกเลนตั้งค่าการ ดึงกลับของพวงมาลัยนะครับที่เป็น lane keep อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันสามารถตั้งค่าปิดเปิดได้หรือปิดเปิดได้ตรงพวงมาลัยก็ปิดเปิดได้ตรงรูปพวงมาลัยเล็กๆตรงเนี้ยนะครับคือกดค้างแล้วระบบจะหยุดการทำงานหรือปิดการทำงานระบบไฟฟ้าเนี่ยฮะ ผมกดค้างไว้จะมี ตัวสัญลักษณ์ อี แอล เค ขึ้นมาเป็น off แล้วก็ออกนอกเลนเป็น off อันเนี้ยระบบ ที่เป็นการดึงพวงมาลัยกลับของรถคันนี้จะไม่ทำงานถ้าผมปิดนะแต่ถ้าเปิดการทำงานมันก็จะ on เขียวตามปกติแบบนี้ตัวนี้เป็น forward collision warning ก็คือเตือนนะครับเตือนก่อนการชนด้านหน้าตรงนี้กล้องจะตรวจ on ไว้ให้อยู่ก็ขึ้นไฟสีเขียวแล้วก็เป็นระบบที่เป็น emergency brake นะครับที่จะช่วยนะครับป้องกันเวลาที่นะครับมีกรณี เกิดความไม่ปลอดภัยรถเข้าใกล้สิ่งกีดขวางมากเกินไปเข้าใกล้คันหน้ามากเกินไปรถจะเบรกให้อัตโนมัตินี่คือ emergency brake นะครับ emergency brake แล้วก็มี forward collision warning เนี่ยคือเตือนก่อนการชนด้านหน้ามีมาให้ด้วยนะครับ อ่าอันนี้มีมาให้ครบอ่ะนะเตือนทั้งคันเนี่ยระบบไฟฟ้าการล็อกประตูนะฮะไฟส่องสว่างที่ปัดน้ำฝนคือเราสามารถตั้งได้เลยนะครับการสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับมันสามารถตั้งค่าได้ตรงนี้เลยนะครับกดตั้งค่าเสร็จแล้วก็กดออกนะครับอยากได้แบบไหนอยากตั้งค่าตัว ระบบตัวรถเราเป็นยังไงนะครับมีให้เลือกตาม choice ตรงนี้เลยมันจะง่ายจะง่ายมากแต่ถามว่าถ้าเรากดตรงเนี้ย หน้าจอเรือนไมล์เนี่ยกดตรงไหนคือปุ่มสามปุ่มล่างตรงนี้นะครับกดเลือกก่อน กดซ้ายกดขวาก่อนนะครับเลือกหาตัวที่เป็นการตั้งค่าตัวรถนี่ฮะการตั้งค่ามาละแล้วก็กดปุ่มกลาง เนี่ยฮะมันก็สามารถที่จะไปเลือกรายละเอียดอื่นได้ต่ออย่างเช่นตั้งค่าการรักษาตัวรถคือระยะเข้าศูนย์ว่าเราจะเข้า ช่วงไหนระยะกิโลเท่าไหร่เลขไมล์เท่าไหร่มันจะตั้งได้นะครับมาตรวัดเราจะ ตั้ง อะไรขึ้นมานะครับอุณหภูมินาฬิกาวันที่หรือค่าปริมาณน้ำมันที่อยู่ในถังมันสามารถตั้งเซตขึ้นมาได้หมดเลยนะครับสามารถตั้งขึ้นมาได้หมดเลยนะฮะว่าจะเอาอะไรขึ้นมาโชว์หน้าจอนะครับแล้วก็กด back ออกนะครับถ้าเราตั้งค่าเสร็จกด back ออกได้เลยนะครับ เรือนไมล์มันปรับได้สองแบบนะ เรือนไมล์ปรับได้สองแบบรูปแบบเรือนไมล์ นะครับก็หน้าตาเป็น Integrated แบบนี้ก็สวยนะฮะเจ็ดนิ้วหน้าจอความกว้างของหน้าจอตรงกลางเนี่ยเจ็ดนิ้วนะฮะ อ่ะแบบนี้มีปุ่ม Push Start ตรงนี้มาให้แน่นอนมีอยู่แล้วนะฮะในระบบรุ่นรถที่เป็นตัวท็อปนะฮะไฟฉุกเฉินด้านบนอยู่ตรงนี้ กล่องตัวนี้เป็นกล้องบันทึกภาพนะซึ่งเดี๋ยวผมจะติดตั้งไว้ตรงหน้ากระจกบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวติดตั้งไว้ให้นะฮะใต้ตรงนี้นะครับแสงสีเขียวที่อยู่บริเวณกระจกมองหลังตัวนี้เป็น สัญลักษณ์การเปิดออนนะครับสำหรับกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับ อ่ะนี่เปิดไว้ให้แต่ถ้าเราปิดไฟมันจะดับคราวนี้ถ้าแสงจากรถส่องมาด้านหลังมันจะไม่ตัดให้เราต้องเปิดไว้ให้ไฟเขียวมันขึ้นแบบนี้นะท่าน อ่าเปิดไว้ให้ไฟเขียวมันขึ้นแบบนี้นะครับ เกียร์อัตโนมัติไม่น่าจะมีอะไร พี ไอ เอ็น ดี ปกติอยู่แล้วตำแหน่งตัวนี้นะครับผมแนะนำไปบ่อยๆในเรื่องนี้แต่ว่าคลิปนี้ผมพามาดูรายละเอียดคร่าวๆแล้วกันคิดว่าน่าจะเป็นคร่าวๆที่พอจะเห็นได้บ้างว่าภายในตัวรถเนี่ยมันมีอะไรมาให้บ้างเนี่ยฮะด้านบนเมื่อกี้มี ไฟเก๋งนะครับเปิดได้ตรงนี้เลย นะถ้าเราเปิดประตูตรงนี้เราสามารถที่จะเปิดสั่งงานไว้ให้ก็คือว่าเปิดประตูแล้วไฟติดได้เลยนะครับแต่ตัวนี้ปิดไปก่อนไม่เป็นไรมีช่องใส่แว่นตานะครับตัวนี้ อ่ะรายละเอียดทั้งหมด นะครับจริงๆระบบมันก็จะมีมีเยอะครบคันเลยล่ะสำหรับคันนี้ไม่ว่าก็จะเป็นการทำงาน Multi Collision Brake นะครับ Multi Collision Brake คือเวลาที่ รถเกิดอุบัติเหตุถุงลมทำงานนะครับ รถคันนี้จะ กดเบรกไว้ให้นะครับไม่ให้รถเลื่อนเดินหน้าไปต่อได้หรือไม่ว่าเราจะกดคันเร่งมันก็ไปต่อไม่ได้นั่นคือ Multi Collision Brake คือการตัดระบบการทำงานของตัวเครื่องเมื่อถุงลมทำงานหรือเกิดการชนนะครับมี พี เอ็ม เอ็ม นะครับ อ่า Pedal Multiplication Multiplication นะครับ ตัวนี้ ช่วยในเรื่องของตัดกำลังเครื่องยนต์เหมือนกันในกรณีผมจอดอยู่แบบเนี้ยข้างหน้าคือรถข้างหน้าคือกำแพงผมกดคันเร่งนะครับแทนที่จะเหยียบเบรกไว้ผมกดผิดเอาง่ายๆนะครับรถจะตัดการทำงานของเครื่องยนต์ให้นะครับอันนี้ก็มีนะในระบบตัวนี้นะครับไม่ว่าจะ เตือน นะการออกนอกเลนดึงพวงมาลัยกลับคันนี้มีไว้ให้หมดแล้วนะครับคันนี้มีไว้ให้หมดแล้วทุกท่านไม่ต้องกังวลนะครับอ่ะโอเคคราวนี้พอผมสตาร์ทเครื่องหรือกด on เนี่ย มันจะเห็นแสงไฟที่เป็น ambient light นี่แบบนี้ ที่อยู่ตรงสีทองกับประตูตัวนี้ฮะ มันจะขึ้นเป็นแสงสีขาวมาให้แต่ในรุ่น อาร์ เอส เนี่ยจะเป็นสีแดงอ่าก็มีความต่าง มีความต่างก็อยู่ที่เลือกแล้วตรงนี้อันนี้ก็มีระบบความปลอดภัยมาให้ครบรุ่นนี้ Ultimate นะครับส่วน อาร์ เอส ก็จะมีชุดแต่งมาให้รอบคันทุกท่าน อาร์ เอส มีชุดแต่งมาให้รอบคันก็จะแตกต่างออกไปแล้วหลายๆท่านยังไม่ได้เห็นสีเงินด้วยคันนี้คือสีเงินสีเงินโบฮีเมียนที่อยู่ในรุ่นนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงลอง ดูรายละเอียดแล้วก็ปรึกษาเข้ามามีข้อสอบถามมีข้อสงสัยจุดไหนนะครับปรึกษาเข้ามาได้ทักข้อความเข้ามาได้แล้วก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับว่า อยากดูแบบไหนส่วนไหนรุ่นไหนนะครับแล้วก็ รายละเอียดของแต่ละรุ่นเป็นยังไงนะฮะมาเลย ทักมาได้เลยถามมาได้เลยนะครับเอาไว้เดี๋ยวผมพาไปชมนะฮะรุ่นอื่นต่อไปว่า มีอะไรบ้างในแต่ละรุ่นนะครับแล้วก็รายละเอียดแต่ละรุ่นเป็นยังไงน่าใช้แค่ไหนครับแล้วก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกด Subscribe อันไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอสมควรสำหรับการพาชมรถ New ISUZU MU-X ปี สองพันยี่สิบห้า ในเกรดรุ่นที่เป็น Ultimate นะครับหลายๆท่านอาจจะยังไม่เห็นไม่เคยเห็นสีเงินสีนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมเอาสีอื่นมาให้ดูด้วยเพราะว่าเขามีทั้งหมดหกสีอย่างที่อันบอกไปต้นคลิปนะครับนะก็ไม่ไม่ไม่ค่อยจะเคยเห็นกันสักเท่าไหร่สำหรับสีเงินนะครับโอเคคลิปนี้อันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ